เหมือนมาก เหมือนมากจริงๆ
แอมมานี่มามาให้พี่กอดหน่อย
นี่ เดี๋ยวช่วยไปตามสืบอีนางผู้หญิงที่ฉันส่งให้ด้วยนะ สืบให้ละเอียดเลยนะว่ามันเป็นใคร
เสื้อผ้ามือสองค่ะ เสื้อผ้ามือสองค่ะ ถูกถูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สนใจเสื้อผ้ามือสองไหมคะ มีหลากหลายมากเลยค่ะ เสื้อผ้ามือสองค่ะ
ขายยังไงจ๊ะ
มีหลายราคาเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาทเลยค่ะ
อืม งั้นฉัน เหมาหมดเลยนะ
อะไรนะคะ เหมาเหมาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ไงเหมาหมดเลยรวมถึงเธอด้วย
อะไรนะ หนู
ใช่จ้ะเนี่ยฉันจะจ้างเธอให้มาเล่นเป็นน้องสาวฉันหนึ่งแสนบาท
ฮะโอ้โอ้ตาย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 ฉันฉันฉันทำไม่ได้หรอกค่ะฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้
ได้สิไม่มีอะไรมากหรอกลองคิดดูดีๆนะ หนึ่งแสนบาทเลยนะ
ไหนฮะ นี่เธอโกหกพิตตี้หรือเปล่าว่าเจอน้องอะหายหัวออกไปตั้งแต่ห้าขวบจะหาเจอได้ไง
นี่ด้าเธอนั่งเงียบๆไปก็ไม่มีใครหาว่าเป็นใบ้หรอกนะ
พอพอพอพี่น้องกันไม่ต้องทะเลาะกัน ว่าแต่จริงเหรอเมย์ที่บอกว่าเจอแอมแล้วอะ
จริงค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงมาแล้ว
ดีจริงๆเราตามหากันมาตั้งหลายปีแล้วอะแต่ก็ไม่เคยเจอเลยอะ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
เหมือนมาก เหมือนมากจริงๆ
แอมมานี่มามาให้พี่กอดหน่อย
อะอะไรนะคะกอด
คงไม่ชินสินะหายออกไปจากบ้านตั้งหลายปีอะมามามานั่งข้างพี่ดีกว่าน้องเล็ก
ค่ะ
ถึงหน้าตาจะเหมือน แต่จะมั่นใจได้ไงว่าคือตัวจริง
ด้าเธอเป็นอะไรเนี่ยกลัวไม่ได้มรดกเหรอ
แน่
ทำไม ถ้าเจอแอมแล้วเนี่ยเธอก็จะไม่ได้ Intime Group ตามที่ตกลงไว้ไง
นี่นี่นี่ พอเลย ไปอยู่ไหนมาแอมแล้วเป็นไงบ้าง
เออแอมขายเสื้อผ้าค่ะ พี่เมย์ไปเห็นพอดีก็เลย
ก็เลยพามาเจอทุกคนน่ะนี่คงลำบากมากเลยสินะ
ไม่ลำบากหรอกค่ะ มีชีวิตแบบนั้นก็สนุกดีค่ะ
ยังแก่นเหมือนเดิมเลยนะเราอะ
งั้นเชิญคุยกันต่อไปเลยนะคะ ดาขอตัว
อย่าไปใส่ใจพี่แกเลยนะ ขี้อิจฉาแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะพี่เมย์
นี่ เดี๋ยวช่วยไปตามสืบอีนางผู้หญิงที่ฉันส่งให้ด้วยนะ สืบให้ละเอียดเลยนะว่ามันเป็นใคร
พี่จำได้นะว่าตอนเด็กๆเนี่ยแอมติดน้ำอารมณ์แบบนี้มากเลยอะ
ก็กินแล้วมันสดชื่นนี่คะ
นี่คุยอะไรกันอะนานมากเลยอะ
แล้วแกอะหายไปไหนมาตั้งนาน
พอดีไปทำธุระนิดๆหน่อยๆแต่ก็พอรู้เรื่องแล้ว
หมายความว่าไง
พิตตี้คะ พิตตี้รู้ไหมว่ายายผู้หญิงคนเนี้ย ไม่ใช่น้องสาวเรา
นี่ด้าพูดอะไรออกมาเนี่ยจะไม่ใช่ได้ไง
ได้ให้คนไปตามสืบมาแล้วค่ะ ว่ายายผู้หญิงคนนี้เป็นแค่แม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองกระจอกกระจอก ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสายเลือดเราเลยแค่หน้าเหมือนก็เท่านั้น และเรื่องนี้ พี่เมย์ ก็เป็นคนไปว่าจ้างมันมาด้วย
จริงเหรอเมย์
เออ เออ
จะไม่ใช่ได้ไงคะ พี่ด้านี่ไม่เจอกันนานก็ยังเหมือนเดิมเลยนะคะยังอิจฉาน้องคนเล็กเหมือนเดิม
แกพูดอะไรของแก
ทำไมเหรอคะตอนเด็กๆเนี่ยแอมกับพี่ด้าเนี่ยประกวดนางนพมาศกันแอมได้ที่หนึ่งพี่ด้าได้ที่สองพี่ด้าโมโหไม่พอใจก็เลยผลักแอมตกเวทีอะ
เดี๋ยวนะ นี่
พี่เมย์เป็นพี่ที่แอมรักมากที่สุดเลยนะคะ แอมจำได้นะคะว่าตอนที่เราไปทะเลกันเนี่ย แอมจมน้ำพี่เมย์ก็นั่งร้องไห้แล้วก็คิดว่า ตัวเองทำให้แอมต้องจมน้ำ
แอม แอมจริงเหรอ
ไม่จริงอ่ะไม่ใช่หรอก
แหมพี่ด้าคะพี่ด้าเนี่ยให้แก๊งเพื่อนๆฟันน้ำนมของพี่ด้าเนี่ยมาแกล้งแอมที่โรงเรียนจำไม่ได้หรอคะ
เนี่ยน้องสาวพี่จริงๆนี่ด้า เธอพูดอะไรอ่ะ
นี่ เธอคือแอมจริงๆใช่ไหมอะ
ขอโทษนะคะที่ตลอดเวลา แอมไม่ได้ตามหาเลยอะกลัวแอมจะหลุดพ้นจากพวกนรกนั่นอะ แต่โชคดีนะคะที่มีคนใจดีมาช่วยแล้วก็เลี้ยงดูแอมจนโต
พี่ตี้คะ แบบนี้ ด้าก็จะไม่ได้หุ้น
แอมพี่ขอมอบของขวัญการกลับมาให้นะ
อะไรเหรอคะ
พี่จะให้บริษัท Intime Group กับแอม
ไม่ได้นะครับไม่ได้เด็ดขาดค่ะพี่ตี้มันหายตัวไปตั้งนานพอกลับมาพี่ตี้จะมายกทุกอย่างแบบนี้ให้กับมันได้ไงอะ
เลิกอิจฉาน้องได้แล้ว ที่แกไม่มีความสุขอยู่แบบนี้ ก็เพราะความโลภมันกัดกินแกไงด้า